5 มือถือรุ่นนั้นจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง กับในเรทราคาช่วงประมาณ 3,000 บาทนะครับที่คุ้มค่าคุ้มราคาเดี๋ยวพวกเราพร้อมกันแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับกับ ZTE Nubia Music ครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นมือถือสำหรับการฟังเพลงโดยเฉพาะเลยนะครับมาพร้อมกับ RAM 4 นะครับแล้วก็ Storage แบบจุๆเลยเนี่ยอยู่ที่ 128 GB เลยนะครับและก็มาพร้อมกับราคาที่แสนจะพิเศษครับอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นครับโดยจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับลำโพงขนาดบิ๊กเบิ้มนะครับที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับซึ่งลำโพงตัวนี้เนี่ยดังมากถึง 600% กันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับยังมาพร้อมกับอัลกอริทึมพิเศษนะครับที่ขับเคลื่อนด้วย AI นะครับที่จะมาช่วยยกระดับประสิทธิภาพในย่านความถี่ต่ำและก็ความถี่สูงครับจะทำให้เสียงเนี่ยออกมาดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญนะครับรองรับระบบเสียงเนี่ย DTS X Ultra ด้วยนะครับมีหนำซ้ำนะครับความพิเศษของเขาเนี่ยยังมาพร้อมกับรูแจ็คแบบ 2 รูด้วยกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มมากๆนะครับในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.6 นิ้วครับเป็นจอแบบ IPS LCD แบบ 90 Hz กันเลยทีเดียวนะครับเป็นจอแบบความละเอียด HD+ และที่สำคัญนะครับหน้าจอเนี่ยเป็นแบบใหม่ด้วยนะครับเป็นจอแบบเจาะรูนะฮะดีไซน์เนี่ยทันสมัยแน่นอน มาพร้อมกับ CPU อย่าง Unisoc SC9863A นะฮะมาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับชาร์จเร็วเนี่ยก็ไม่ได้บอกมานะมาพร้อมกับกล้องหลัง 50 ล้านนะครับแล้วก็เลนส์เสริมอีก 1 เลนส์ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ไม่ได้บอกมาเหมือนกันครับแต่ว่าตัวน้องเนี่ยขับเคลื่อนด้วย Android 14 นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยโดยรวมแล้วนะครับรุ่นนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้ความอินดี้นิดนึงนะครับเอาไว้ฟังเพลงนะฮะถ้าใครอยากได้ไปตามกันได้นะที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้เลยนะฮะรุ่นที่ 2 ครับ Redmi A3 ครับ
Redmi A3.
รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับ RAM 3 นะครับแล้วก็ Storage 64 กิกนะครับกับราคาเพียงแค่ 2,600 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ก็มีรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมานะครับจะเป็น RAM 4 และก็ Storage แบบจุๆเลยก็คือ 128 GB เนี่ยกับราคาเพียงแค่ 3,100 บาทเท่านั้นเองนะฮะและก็รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ 193 กรัมนะครับความบางเนี่ย 8.3 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับในด้านของหน้าจอครับน้องเขาเนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่แบบ Big Bang เลยนะฮะอยู่ที่ 6.71 นิ้วครับเป็นจอแบบ IPS LCD แบบ 90 Hz ครับความละเอียดเนี่ย HD พันนั่นเอง มาพร้อมกับความสว่างเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 500 นิตนั่นเองครับ และด้านของดีไซน์หน้าจอเนี่ยเป็นจอแบบติ่งหยดน้ำนะฮะแต่ว่าน้องเขาเนี่ยก็เคลือบด้วย Corning Gorilla Glass 3 เลยนะครับแข็งแรง มาพร้อมกับลำโพงเดี่ยวนะครับมาพร้อมกับสแกนนิ้วมือที่ด้านข้างตัวเครื่องนั่นเองครับตัวน้องเนี่ยขับเคลื่อนด้วยตัวของ Helio G36 นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ 10 วัตต์นั่นเองครับและพิเศษไปมากกว่านั้นนะครับน้องเขายังมาพร้อมกับมาตรฐานรูชาร์จแบบ USB Type C ด้วยนะครับมาพร้อมกับกล้องหลัง 8 ล้าน แล้วก็เลนส์เสริมอีก 1 เลนส์ครับกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 5 ล้านนั่นเองครับและน้องเขาก็มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน14 ด้วยนะครับมิหนำซ้ำเลยนะฮะรุ่นนี้นะครับการันตีอัปเดต Android แล้วก็ patch ความปลอดภัยเนี่ย ยาวนานถึง 3 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่รอยแผลแน่นอน ด้านของบลูทูธครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5.4 นะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi 5 GHz โดยรวมแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้ความคุ้มค่าโดยรวมนะครับ อยากได้หน้าจอใหญ่แบตเยอะอะไรรุ่นนี้ก็จัดไปได้เลยนะฮะ รุ่นที่ 3 ครับ Tecno Spark 20C ครับ รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับ RAM 4 ครับ แล้วก็ ROM เนี่ย โอ้โห แบบบิ๊กเบิ้มสุดๆ เลยก็คือ 256 GB ครับ กับราคาเพียงแค่ 3,400 บาทเท่านั้น โอ้โห นะฮะ ROM 256 คุณอาจจะเคยได้เห็นแบบในราคาหลักหมื่นๆนะฮะ แต่วันนี้ Tecno Spark จัดให้เลยกับราคาเพียงแค่ 3,400 นะฮะ รุ่นนี้อยากได้ไปตามกันได้นะครับ ในด้านของความบางครับ รุ่นนี้จัดให้เลยอยู่ที่ 8.6 มิลลิเมตรครับ ในด้านของหน้าจอครับ รุ่นนี้มาเป็นแบบ 6.6 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นจอแบบ IPS LCD แบบ 90 Hz ลื่นๆ ความละเอียดเนี่ย HD พันนั่นเองครับ และที่สำคัญดีไซน์จอเขาเนี่ยเป็นแบบทันสมัยเลย เป็นแบบจอเจาะรูนั่นเองครับคุณผู้ชมนะฮะ ในด้านของลำโพงเนี่ยก็สุดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นลำโพงคู่นะครับ ระบบเสียงเนี่ย DTS เลยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ มาพร้อมกับสแกนนิ้วมือที่ด้านข้างตัวเครื่องนั่นเองครับ และ CPU ครับรุ่นนี้เนี่ยน้องก็ขับเคลื่อนด้วยชิปของ MediaTek นะครับ แต่ว่าไม่ได้ระบุมานะครับว่ารุ่นไหน ถ้าใครรู้นะครับว่ารุ่นไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยนะครับ ผมก็จะได้รู้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ 5,000 เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ 18 วัตต์ครับ พอร์ตชาร์จเนี่ยเป็นแบบ USB Type C เหมือนกันนะครับ ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้กล้องหลัง AI 50 ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์เสริมอีก 1 เลนส์ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 8 ล้านครับ โดยรวมแล้วรุ่นนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้ความจุที่เยอะนะครับ แล้วก็ลำโพงคู่อะไรก็จัดไปกันได้เลยนะฮะ รุ่นที่ 4 ครับ vivo Y03 ครับ รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับ RAM 4 นะครับ แล้วก็ Storage 64 กิกกับราคาเพียงแค่ 3,200 บาทเท่านั้นเองครับ รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับความบางเบามากๆกับ 185 กรัมนะครับเบาสบายมือนะฮะ แล้วก็ความบางเนี่ยอยู่ที่ 8.4 มิลลิเมตรและที่สำคัญเลยนะครับที่รุ่นอื่นไม่ให้มาเลยนะก็คือกันน้ำ IP54 นั่นเองครับเรียกได้ว่าดีมากๆนะฮะกันน้ำกันฝุ่นแบบชั่วคราว ฝนเทลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ อย่างน้อยมันก็กันฝนแบบกันน้ำกระเซ็นได้นะครับนะคุณผู้ชมถือว่าดีมากเลย ในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นจอแบบ 5.6 นิ้วนะครับเป็นจอแบบ IPS LCD แบบ 90 Hz ครับมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ HD พานั่นเองครับในด้านของดีไซน์เนี่ยเป็นจอแบบติ่งหยดน้ำนะครับลำโพงเดี่ยวนะฮะขับเคลื่อนด้วยชิปเซตอย่างตัวของ Helio G85 นั่นเองครับในด้านของความจุแบตเตอรี่ครับขนาดใหญ่อยู่ที่ 5,000 แอมป์นะครับแล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ 15 วัตต์ พอร์ตชาร์จของน้องเขาเนี่ยเป็นแบบ USB Type C ด้วยนะครับในด้านของกล้องครับรุ่นนี้กล้องหลังให้มาที่ 13 ล้านเลยนะครับแล้วก็เลนส์เสริมอีก 1 เลนส์ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 5 ล้านครับมาพร้อมกับตัวของ Funtouch OS 14 นะครับบน Android 14 นั่นเอง มาพร้อมกับบลูทูธเนี่ยเวอร์ชัน5.0 นะครับแล้วก็รองรับ Wi-Fi 5 GHz นั่นเอง รุ่นสุดท้ายครับรุ่นที่ 5 กับ realme Note 50 ครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บึ้มบั้มซัมเบ้มากๆนะฮะรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับแรม 3 นะครับแล้วก็ Storage 64 กิกกับราคาย่อมเยามาก 2,900 บาทนะครับคุณผู้ชมย่อมเยาไหมฮะย่อมเยาใช่ไหมมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ 186 กรัมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็บางเบามากเพียงแค่ 7.99 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญเลยก็คือว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับกันน้ำ IP54 เหมือนกับ vivo เลยนะครับดีมากๆเลย อย่างน้อยๆเนี่ยฝนเทลงมาก็อย่างอุ่นใจไว้นิดนึงนะครับยังสามารถกันน้ำแบบกระเซ็นได้เนาะ ในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอแบบ 6.71 นิ้วกันเลยนะครับแล้วก็เป็นจอแบบ IPS LCD แบบ 90 Hz นะครับความละเอียดเนี่ย HD พันนั่นเอง มาพร้อมกับความสว่างเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 560 nit นะครับดีไซน์จอเนี่ยเป็นจอแบบติ่งหยดน้ำนะครับมาพร้อมกับลำโพงเดี่ยวนะครับมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างตัวเครื่องในด้านของชิปเซ็ตเนี่ยขับเคลื่อนด้วยตัวของ Unisoc Tiger T612 นั่นเองครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อยู่ที่ 5,000 แอมป์ชาร์จเร็ว 10 วัตต์นะครับพอร์ตชาร์จเนี่ยเป็นแบบ Type C มาพร้อมกับกล้องหลัง AI 13 ล้าน และก็เลนส์เสริมอีก 1 เลนส์ในส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 5 ล้านครับในด้านของ Android เนี่ยรุ่นนี้ก็เป็น Android 13 นะครับแล้วก็ Bluetooth เนี่ยเวอร์ชัน5.0 นะครับแล้วก็รองรับ Wi-Fi 5 GHz เหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้ความกันน้ำกับราคาที่โคตรถูกนะครับแล้วก็แบตใหญ่จอใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับนะฮะรุ่นนี้ก็ถือว่าดีมากๆ ถ้าใครชอบรุ่นไหนไปตามกันได้ที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้คุณมีความสุขกับมือถือรุ่นใหม่ของคุณนะครับสวัสดีครับ